ยังคงเป็นประเด็นเดือดอยู่ในขณะนี้นะคะคุณผู้ชมจากกรณีกระแสร้อนวงการบันเทิงสามีนางเอกนอกใจภรรยาไปมีบ้านเล็กสาวน้อยบ้านเล็กเนี่ยก็เพียบพร้อมนะคะจนฝ่ายชายเนี่ยหลงหนักขณะที่เพจจับโป๊ดาราก็ยังให้ข้อมูลเรื่องนี้เช่นกันว่าป้าข้างบ้านแอบบอกคู่รักดาราผัวเอียงซ้ายไม่ใช่ปกแต่เป็นคนที่ชอบบินต่างประเทศบ่อยๆอุ๊ยพร้อมติดแฮชแท็กหนาวแสงนีออนและยังบอกอีกว่าแล้วคือเพิ่งรู้ว่ารับส่งแถวๆร้อยเจ็ดอุ๊ย จากนั้นล่าสุดนะคะเมื่อวานนี้เองค่ะดีเจดาด้านะคะและก็ดีเจอ๋องนะคะได้เผยในรายการแฉข่าวเช้าตอนหนึ่งถึงกระแสเมาส์สามีนางเอกนอกใจภรรยาไปมีบ้านเล็กนะคะสาวน้อยเพียบพร้อมโดยในคำใบ้นะคะเรื่องเอียงซ้ายที่มีการระบุว่าของลับเอียงซ้ายดีเจดาด้านะคะก็ไขปมเรื่องเอียงซ้ายว่าไม่เกี่ยวกับอวัยวะเพศพร้อมเปิดโทรศัพท์ให้ดีเจอ๋องนะคะดูกลางรายการโดยบอกว่าให้ดูหน้าตรงทำดีเจอ๋องนะคะถึงกับหน้าช็อกเลยทีเดียวโดยดีเจดาด้านะคะบอกอีกว่าเรื่องนี้เราพูดไม่ได้แต่ฉันเข้าใจคำใบ้แล้วเห็นภาพนี้ฉันเข้าใจแล้วเอียงซ้ายไม่เกี่ยวกับผู้ชายเอียงซ้ายเกี่ยวข้องกับจุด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 พูดไม่ได้ด้านดีเจอ๋องนะคะก็บอกด้วยว่าแกแรงอยู่นะขณะที่ดีเจดาด้านะคะก็เปิดโทรศัพท์แล้วให้เพื่อนลองเข้าไปดูเองทำเอาดีเจอ๋องนะคะถามว่ารู้หรือเปล่าฉันว่ารู้แล้วแต่อาจพยายามแก้ปัญหาอยู่คำว่าเอียงซ้ายไม่เกี่ยวข้องกับผู้ชายเลยจะเกี่ยวก็ต่อเมื่อจุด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 พูดอะไรไม่ได้เลยเธอเข้าใจมันจะมีโดมิโนล้มได้ถ้าเราพูดไปจากนั้นนะคะดีเจดาด้าค่ะก็เปิดภาพจากโทรศัพท์ให้เพื่อนดูอีกนะคะดีเจอ๋องค่ะถึงกับปิดปากช็อกบอกเรื่องนี้แรงไปนะตกใจด้านดีเจดาด้านะคะก็ยอมรับว่าตกใจเหมือนกันพอเห็นแล้วจับต้นชนปลายตามคำใบ้ตกใจเรื่องแดงเมื่อไหร่เตรียมช็อกได้ช็อกจริงโดยดีเจอ๋องนะคะลั่นถ้าความจริงนะคะเปิดเผยเขาจะใช้ชีวิตไม่ได้เลยนะอยู่ตรงไหนก็ไม่ได้ถ้าความจริงเปิดเผยเรื่องแบบนี้ต้องส่งให้ด้าให้ด้าคุยหรอซึ่งดีเจดาด้านะคะก็บอกอีกว่าถ้าเรื่องนี้ถูกเปิดเผยนะคะตกใจแน่นอนเรื่องนี้สามารถหยุดทุกข่าวได้เลยทุกคนต้องสนใจเรื่องนี้น่าจะสนใจเรื่องนี้ไปอีก สองถึงสาม เดือนเลยโดยดีเจอ๋องนะคะยังเชื่อว่าถามชั้นตัวผู้ชายเนี่ยไม่แลกที่เป็นข่าวผู้หญิงรู้ส่งโนติสเคลียร์นะไม่ใช่ไม่มีใครรู้แรงมาก
ตกใจอะถ้าถ้าเรื่องเนี้ยเปิดเผยตกใจ
ไม่ใช่แค่ตกใจนะ สามารถหยุดทุกข่าว ได้เลย
อืม
ทุกคนต้องมาสนใจเรื่องเนี้ย
เราว่าเราสนใจเป็นอีกสองสามเดือนเลยอะ
ใช่
เออข่าวเนี้ยถ้าถ้าเปิดเผยอะ ตกใจตกใจจริง
แต่ แต่ฉันเชื่อว่า ถ้าถามฉัน
ๆอืม
ตัวผู้ชายไม่แลก
เออจริง
และถ้าถามฉัน
อืม
อันเนี้ย
อืม
ผู้หญิงรู้ด้วย
อืม
ไม่งั้นไม่เป็นข่าวหรอก
อืม
ถ้าถามฉัน
อืมอืม
ฉันว่าการที่เป็นข่าวแบบเนี้ย
อืม
ส่งโนติสอะ
อย่าเกินไปนะก็เป็นไปได้
อืม เคลียร์นะ
ก็เป็นไปได้เออ
เคลียร์นะ ไม่ใช่ไม่มีใครรู้นะ เคลียร์
เออก็เป็นไปได้อืม
ไม่ล่ะ
อืมก็เป็นไปได้
ส่งโนติสเธอเข้าใจป่ะ
อืมก็เป็นไปได้อืม อืม
ส่งโนติสแล้วอย่างเงี้ย
อืม
โอ้ยแรงมากแก
ไม่ไม่อันเนี้ยเราต้องขอโทษคุณผู้ฟังด้วย
นี่แรงจริง คุณผู้ฟังเราไม่สามารถพูดอะไรได้เลย
บอกเลยค่ะเรื่องนี้นะคะยังคงเป็นประเด็นร้อนที่หลายคนเนี่ยยังให้ความสนใจยังไงก็ต้องติดตามกันต่อค่ะทาง TOP DARA ไม่พลาดนำมาเสิร์ฟอัปเดตอย่างแน่นอนค่ะ
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ